สวัสดีครับผมเซลล์นัทจากช่องนัด ISUZU นะครับวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูรถ NLR 130 นะครับ4ล้อใหญ่ไม่ติดเวลาจากค่าย ISUZU ของเรานะครับป้ายแดงใหม่ๆเลยนะครับคันนี้นะครับพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าวันนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับว่าติดตั้งกระบะเหล็กแบบไหนสเปคไหนนะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็นพื้นกระบะเหล็กนะครับเป็นเหล็กแบบพื้นเรียบนะความหนาอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับเรียบสวยงามทำสีขาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีรางรถไฟอยู่2เส้นนะครับนะซ้ายและขวานะครับผมติดตั้ง จุดสะท้อนแสงต่างๆตามกฎหมายกำหนดให้เรียบร้อยเลยนะครับ สามารถเปิดได้ทั้ง3ด้านแล้วนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับเปิดได้3ด้านเลยนะฮะคันนี้ติดตั้งสติกเกอร์ให้รอบคันนะครับสะท้อนแสงเลยนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเช่นกันนะครับมีแข้งกันมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นเหล็กกลมนะครับขนาด1นิ้วนะ ทั้งซ้ายทั้งขวามีให้รอบคันเลยนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเช่นกันนะครับติดฟิล์มกรองแสงขนาด 60-80 นะครับหน้าเต็มนะครับผมคันนี้ NLR 130 รุ่นนี้ขายดีจริงๆนะครับเพราะว่าชั่วโมงนี้นะครับ ภาคขนส่งกำลังดีขึ้นนะครับผมคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่มาดูแต่ละอย่างละอย่างเลยนะครับคันนี้ความยาวของกระบะอยู่ที่3เมตร20ภายนอกนะครับภายในนะครับภายในของความยาวของกระบะคันนี้นะครับอยู่ที่3เมตรประมาณ3เมตร15นะครับผมแล้วก็ความยาวความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะฮะซ้ายและขวานี่นะครับเนี่ยนะครับความกว้างของกระบะอยู่ที่ประมาณ1เมตร95ถึง2เมตรนะครับถ้าดูจากภายในนะครับ การบรรทุกนะครับสามารถบรรทุกสินค้าได้ประมาณ3ตันหรือเทียบเท่ารถกระบะ2คันนี่แหละครับคันนี้คันเดียวเอาอยู่เลยนะครับ คันนี้ทำสีนะครับเป็นสีขาวนะสีเหมือนหัวเก๋งด้วยสี 2K อย่างดีนะครับ อย่างดีเลยนะครับพ่นให้2ครั้งเลยนะเนี่ยนะครับเนียนมากๆเลย ความสูงของกระบะอยู่ที่40เซนติเมตรนะครับความสูงของขอบกระบะนะอยู่ที่40เซนติเมตรแล้วก็ ด้านท้ายก็40เซนติเมตรเหมือนกันนะครับยึดด้วยตัวยึด2จุดนะฮะ คันนี้นะครับติดตั้งนะครับที่ล็อกแบตเตอรี่ให้1จุดนะแล้วก็ที่เก็บเครื่องมือให้อีก1จุดนะครับติดตั้งมาจากโรงงานที่ทำกระบะให้เลยนะครับโอเคครับโดยภาพรวมของรถคันนี้นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยเพราะว่าคันนี้ทำการจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าออกรถวันนี้สามารถไปวิ่งงานได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะ NLR 130 4ล้อใหญ่ไม่ติดเวลานะครับราคาหัวรถพร้อมกับกระบะเหล็กขนาด ความสูง 40 เซนติเมตรนะเปิดได้ 3 ด้านพื้นเหล็กขนาด 3 มิลนะครับ แบบนี้เลยนะติดตั้งอุปกรณ์ให้ตามนี้เลยนะครับผมขายราคาอยู่ที่ 945,000 บาทนะถ้าดาวก็ดาวอยู่ที่ 10% นะครับสามารถผ่อนได้ถึงสูงสุดได้แค่ 5 ปีนะแต่ถ้าเราดาว 15% ขึ้นไปผ่อนสูงสุดได้ 6 ปีนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจในราคานี้สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยกับเซลล์นัด ISUZU นะหากลูกค้ายังไม่พอใจในราคาสามารถไปเช็คราคาหรือไปดูที่อื่นก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดตัดสินใจได้นะครับที่อื่นแล้วไม่พอใจสามารถกลับเข้ามาคุยกับเซลล์นัดได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับ